เขาก็จะรวมทีมกันโดยจะมีครูแหม่มเนี่ยที่เป็นคนดูแลน้องทีมนี้นะคะ ก็คือน้องเขาก็จะไปคิดเกมไปคิดอะไรว่าเอ๊ะจะทำน้องจะเล่นกับน้องยังไงให้น้องสนุกแล้วจะทำยังไงให้คุ้นเคยกับน้องใกล้ชิดกันกับน้องอะไรเงี้ยค่ะน้องเขาก็จะออกแบบแล้วเขาก็จะมีแบบพอทำกิจกรรมไปแล้วก็จะมานั่งคุยกันว่าเขาก็จะบอกน้องดื้อจังเลยน้องซนจังเลยน้องไม่ฟังเขาก็จะมานั่งคุยกันว่าเขาจะมีวิธีการจัดการน้องยังไงให้น้องอยู่ในระเบียบในอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบให้น้องทำตามให้น้องเชื่อฟังอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นลำดับขั้นของเขาก็จะมีการคุยเขาก็จะคุยกับทีมครูใหญ่ส่วนทีมครูใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการออกแบบเรื่องการให้เรื่องของทักษะชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบ่งบทบาทกันระหว่างนายหมู่กับทีมครูใหญ่ค่ะแต่ทีมครูใหญ่ของหนูเองเนี่ยถ้าคุยกันในทีมเนี่ยพอได้อยู่แต่ถ้าอย่างเวทีหนูสังเกตอย่างเวทีผู้ปกครองมาเนี่ยทีมครูใหญ่หนูหายหมดเลยอะไปอยู่ในครัวกันหมดเลยอะ <laughs> เหมือนกับว่าพอให้ให้นำเสนอให้อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าถ้าไปเวทีใหญ่ๆเนี่ยจะยังไม่กล้าแต่ถ้าเป็นจุดเล็กๆถ้าเขาทำกับเด็กเองเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ยเขาทำได้ค่ะก็เลยต้องมันก็เลยต้องหาโอกาสตรงเนี้ยให้เขาได้เรียนรู้งานตรงเนี้ยบ่อยๆค่ะ